สวัสดีค่ะ ยายดอกชาแนลคนสวยไม่บรรยะบรรยัง มาอีกแล้วค่ะ มาต่อ เพราะว่ากินยังไม่หมดยังไม่อิ่มค่ะ แต่เวลาเดินเร็วเกินไปค่ะ เอา เผ็ดค่ะแม่ขอไปเอาน้ำ มา มาค่ะ มา มากินยายดอกหรือมาดูยายดอกกินก็ได้ ยายดอกนะ ตอนแรกว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ทีนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดมันเดินทาง ถ้าเป็นแปดแปดแปดเงินเงินซับซับ ยายดอกได้แปดแปดแปดยายดอกจะบอกให้ฟัง จากคนสวยมากทำไมมาสวยไม่บรรยะบรรยังบรรทักผ่านหน้า แต่ถ้าใครไม่ มาว่าให้กำลังใจเจ้าของไม่ให้กำลังใจตัวเองนะคะ จบ ใครจะมาให้กำลังใจเราถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเองค่ะ อืมว่าไปกินไป ยายดอกจะบอกให้ เราอะจะรอแต่กำลังใจจากคนอื่นอะยาก มีค่ะมีมี กำลังใจเขามีมาให้เขาบอกเออไม่อยาก แต่ถ้าคุณไม่ให้กำลังใจตัวเองแล้วคุณจะไปรอกำลังใจจากใครคะ แม่นบ่ค่ะขันต้นนี่นี่นาน ฟังกับฟัง ถือใจกะ กดไลค์ ถ้ารักก็กดแชร์ <laughs> ถ้าสร้างก็ลบเลยไม่ต้องมาติดตาม สวยเลือกได้ <laughs> เขาพาวาดอกพาพา ขอกินนะเด้อ ขอกินต้องได้หรอก ว่าหลายกันเลยเวลากินไปกินไปก็กินน้ำน่ะ วันนี้กินแล้วหิวแล้วมันตีสาม เดี๋ยวลงมาเอาข้าวต้มมาเอาอย่างก็เขาเรียกหลายอย่าง เกี๊ยว นี่ เล็กๆก็เอาไปต้มนี่ ว่าหลายดูหลายก็ไม่ได้กินจักเดียวจ้าเห็นป่ะน่ะ ยืมหน่อยนะคะลืมซ่อม แซ่บดีเลยจ้ะเนี่ย เดี๋ยวนี้มีภาคสองภาคสาม อืม ถ้าเหลือนี่ยายดอกว่าเคยถิ่มนี่จ้ะ บริษัท พนักงานติงตองหลายหลาย ทั้งนางทั้งแม่ค่ะอร่อยอร่อย บ่แม่นว่าของเหลือดอกค่ะอัน เขาก็ไม่ได้กินโจ๊กเบิดนะเขาก็แบบ กะว่าแบ่งปันอยู่เรารู้ว่าเรากินไม่หมดแต่ถ้าไม่โชว์อลังการเด้อกับบ่มีคนเขาว่าบึง แต่อยากได้แต้มนะจ๊ะเนาะ ถ้าตรงไปก็ไม่ต้องรัก <laughs> มันต้องแซ่บอีหลี มันอืดแล้วด้วยนี่ อืม ใส่เซโลรี่ค่ะอันนี้บ้านเราเรียกตั้งโอ ผักชีไว้แก้มไว้กาบค่ะ แล้วตั้งโอนี่แซ่บอีหลีหอม มากเลยถ้าใส่มายองเนสกะสิอ้วน อืม น้องจ๋า ถ้าเรารักจะกินเราก็กิน นี่ มีแคมไอ้แคมมาใส่แคมแคบหูอะไรนะ ติ่งหูหูหมูด้วยค่ะ รู้สึกดังกรุบๆมันมากมาก แซ่บ มันนี่เอาว่าเผ็ดไปไหนหมู่บ้านนี่ วาซาบิคักๆ มารู้สึกค่ะ กินคักๆกันอยากอายอยู่เนาะ ขอกินผู้เดียวได้ปะ อันอ้างกับพ่อเราเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า ขอบพระคุณทุกคนทุกกำลังใจ ยายดอกก็จะไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนยาวยาวยาวค่ะ I love you เฮ็ดค่ะขอพักลิ้นนะ ปากแตกไว้แล้วน่ะ I love you ค่ะ โอ้ยวิน คนเบิ่งกล้องโอ้ยจ้างหาเงินใส่น้อมาจ้างคน I love you เด้อ ดีเด้ พ่อใหญ่ก็ได้ <coughs> ผมมีคนมาเบิ่งให้ค่ะ น้ำก็ได้แล้วบ่เนี่ย ใส่ก็ได้บ่เนี่ย เพราะยังว่ากินข้าวจ้ะกินกับ ยังก็กินเหล้าเมากับ เขาไม่เรียกว่าลูกโคราช แต่ว่าถ้ากินแล้วอิ่ม <laughs> เรียกว่าลูกอุดรบ่ <laughs> เอามันแสบนะสู อืม นี่ผักชีจ้าผักชี เพิ่นเอาอันเนี้ยกับแนวใส่กับเขามาส่งเพิ่นเลยซื้อมาฝาก ประเพณีญี่ปุ่นไงเราให้เขาเขาให้เราน่ะ ก็ไม่ได้อยากได้ขึ้นหรอกค่ะเพิ่นเอามาให้ ให้ฉันซื้อมาฝากเธอ ผักชีจ้า เผ็ดเสด็จญาติ อืม ไปดูช่องอันพี่ก้องเห็นไหม มาดามเล็กเพิ่นกินโอ้ยอันนั้นอันนี้ โอ้ยเป็นตาแซ่บให้ แต่ว่าบุฟเฟ่ต์ยายดอกสูงไหวเด้อ ยายดอก กระเพาะน้อยค่ะแต่ตัวอ้วน <laughs> แล้วก็อืม ไอ้เขาเอิ้นแล้วก็ ช่องพี่ก้องเขาเอิ้นยังนอ อืมขอโทษนะคะ อืม โอ้ขอโทษขอโทษ รู้แต่ว่าเป็นช่องพี่ก้อง พากินพาเที่ยวนะคะไปเบื้องลวดพ้นสอนพ่อมพ้นบอกนะ พ้นแนว ทั้งมาดามเล็กทั้งพี่ก้อง แบบนางกินนางอะไรนางอะไรนางมีน้ำใจนางสอนนางไม่ได้เหน็บ ยังเขาเอิ่น โอ้ยบอกไปอื่นค่ะขอโทษนะพี่ก้อง ตากล้องพาเพลินพาอย่างนี้ล่ะ ช่องตากล้อง พาเพื่อนพากินอย่างเนี่ยไม่จะจำแต่คุณชายตีหนักไงตีหนักชวนหิวชวนกินอ่ะนะ ก็เลยแบบหลงรักนางกันเลย อะไรวะตากล้องพาเพลินโอ๊ย ไปพวกรถตากล้อง พี่ตากล้อง สุดยอด สุดยอดสองคนเลยค่ะกราบขอบพระคุณตรงนี้เลย ที่แนะนำยายดอกหลายอย่างสอนมาหลายอย่าง ไม่ว่าคุณชายทุกคนค่ะทุกกำลังใจทุกคนที่สอนมาบอกว่าเอฟซีอย่าง โบฮีค่ะสอนมาเลย ยายดอกจะเป็นหนูทดลอง <laughs> เพราะอะไร ยายดอกปึก อืม แล้วตอนนี้ก็จะถามพี่น้องว่า อีกสามพันชั่วโมงยายดอกจะจังไหนสิได้ วันนี้ไง พัดพุ่งอีโจ้น่ะล่ะเฟสเฟสกุลาใส่อยู่เด้ อืมไงกินมา I love you I love you
今少しできゅうふん。
อืมส่งก็กับอีนะ อืมนะโอเคนะคะ
きゅうふん。
I love you ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคน I love you I love you พ่อใหญ่จ๋า <laughs> อืม